ผม ต้องขอแสดงความชื่นชม และก็แสดงความเคารพ ต่อท่านผู้แทน ของ ภาคประชาชนนะฮะขอเอ่ยชื่อนะฮะท่านอาจารย์จรอึ้งภากร คุณธีรนุชเปรมชัยพรและคุณยิ่งชีพ อนานนท์ ที่ท่าน ได้ มีบุคลิกภาพ และได้นำเสนอ สิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง กับสังคมไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้เคยอภิปราย เรื่องเหตุใดผม จึงไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 ไปเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 ซึ่งถ้า ในบันทึกนี้ก็จะอยู่ในบันทึกหน้า 12 ถึง 14 ที่เหตุที่จำเป็นต้องแก้ไข เนื่องจากไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยมีรัฐธรรมนูญซ้อนกันอยู่ 3 ฉบับ ฉบับที่ 1 เป็นรัฐธรรมนูญ ที่เป็นทั่วไปก็คือเป็นรัฐธรรมนูญที่มีสิทธิเสรีภาพ แต่ก็จะมีหมายเหตุว่า เว้นแต่เว้นแต่เว้นแต่ประมาณ 80 ประจุดนะ ฉบับที่ 2 เป็นฉบับที่ มีรัฐอิสระ ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน เรามีหมวดเพิ่มมา 16 หมวด และในแต่ละหมวดเนี่ยไม่มีความยึดโยงกับประชาชน แล้วที่สำคัญคือทำร้ายตัวแทนประชาชนทำร้ายบุคคลที่เป็นตัวแทนของประชาชนได้ โดยเฉพาะในหมวด องค์กรอิสระหรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย แม้แต่จะไปฟ้องศาลปกครอง ในอดีตเนี่ยพอฟ้องได้ปัจจุบัน ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปตีความว่าเนื่องจากเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญจึงไม่สามารถจะฟ้องได้ จึงไม่สามารถจะตรวจสอบองค์กรเหล่านี้ได้ นะครับอันนี้ คือรัฐอิสระ ที่เกิดขึ้น อีกรัฐหนึ่งก็คือ รัฐประหารเงียบ ก็คือบทเฉพาะกาล ที่ ให้มาเลือกนายกรัฐมนตรีบทเฉพาะกาลให้เอาประกาศคำสั่งของคสช.ยังคงอยู่ในอดีตปัจจุบันและในอนาคตจนนิรันดร์กาลครับ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นจะต้องแก้รัฐธรรมนูญก็คือ แก้ ในหมวดรัฐอิสระ กับรัฐประหารเงียบ เพื่อจะให้เป็น ประชาธิปไตย ท่านประธานที่เคารพครับ กรณี รัฐธรรมนูญเนี่ย ฉบับ 2560 ก็จะมีรัฐสภา รัฐสภาก็จะเป็นรัฐสภาลูกผสม นะ ผมอาจจะไม่เอ่ยคือรัฐสภา ที่เป็นผู้แทนราษฎรเราต้องผ่านการเลือกตั้งมา ส่วนรัฐสภา ที่เป็น วุฒิสมาชิกก็มาจากการแต่งตั้ง อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า อำนาจของวุฒิสมาชิกเนี่ยกลับมีอำนาจกำหนดชะตากรรมของประเทศไทยก็คือกรณีปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ ในการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญมีอาจารย์บางท่าน ที่บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติก็คือทรราชต่ออนาคตอันนี้ผมหยิบมาในคำพูดแล้วเมื่อเช้าไปดูชาวเลขก็ยังมีคำพูดนี้อยู่ ท่านประธานที่เคารพครับ อีกประการหนึ่งก็คือรัฐบาล รัฐบาลโดยปกติ ฝ่ายบริหารต้องมาจากการเลือกตั้งแต่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้ เหมือนล็อกไว้ว่า คนที่จะมาเป็นนายก ก็ให้สวได้เลือกเราจึงเห็นว่า เป็นการสืบทอดอำนาจอย่างที่ทุกคนพูด ผมดูร่างของฉบับประชาชนเนี่ย ไม่ได้แก้อะไรมากเลย ผมยังฝันว่า ทำไมประชาชน มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนคือปี 2540 แต่กับของไอลอว์เนี่ย ไปได้ประมาณสัก ครึ่งหนึ่ง หรือ1 ใน 4ประมาณครึ่งหนึ่ง ของสิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญปี 40 ในกรณีหนึ่งที่ไม่มีคือระบบเลือกตั้งแต่อย่างไรก็ตามครับ ท่านประธานที่เคารพ ผลพวงจากรัฐธรรมนูญปี 60 ผมอยากจะ มีคำเปรียบเปยนิดหนึ่งผมเคยอยู่ว่า คนยากจนเนี่ย จะรู้ความลำบาก คนหิวเนี่ย จะรู้คุณค่า ของข้าวและน้ำ คนเจ็บป่วย จะรู้คุณค่าของสุขภาพดี คนติดคุก จะรู้ คุณค่าของเสรีภาพ แต่คน มีสิทธิ์ไม่เท่าคนเนี่ย จะรู้คุณค่าของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือคนอยากมีอนาคตที่ดี อยากมีสิทธิเสรีภาพ อยากมีความเสมอภาค อยากมีสิทธิ์มีเสียงเสมอกันที่เราเรียกว่า one man one vote คือสิทธิ์ต้องเท่ากัน แต่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีไม่เท่ากัน แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าหยิบมือเดียวเนี่ย เขาไม่ต้องการกลิ่นไอของประชาธิปไตย ยิ่งมีประชาธิปไตยน้อยเขายิ่งได้เปรียบ ก็คือคนที่ สามารถได้ผลประโยชน์ กับการที่ไม่เป็นประชาธิปไตย มีเป็นระบบอุปถัมภ์ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะขอเข้าไปในบางประเด็นซึ่งมีหลายท่านได้พูดถึง กรณีร่างของไอลอมีกรรมาธิการหลายท่านนะครับได้พูดว่า หลักการและเหตุผลเนี่ยมันแก้ไม่ได้ผมไปดูหลักการมีไม่กี่บรรทัดเลย แล้วก็ท่านก็เขียนไม่มีขัดอะไรเลยเพียงแต่ไปจินตนาการมากเกินลายลักษณ์อักษร แต่อันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือ กรณีของ ที่ยกเลิก ปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ ท่านประธานที่เคารพครับผมได้อภิปรายไปคราวที่แล้วว่า หลังจากเกิดยุทธศาสตร์ชาติและปฏิรูปประเทศเนี่ย ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทย เราตรวจสอบไม่ได้ แต่ ข้อมูลจากองค์กร ที่ วัด การทุจริตของโลกเนี่ย ประเทศไทยเราได้36คะแนนนะจาก100คะแนน ประเทศไทยเราอยู่ที่101จาก180ประเทศแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆความยากจนของประชาชน เราจะพบว่า วันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วท่านนายกจะชี้แจงว่าไม่ใช่ เส้นความยากจนก็คือคนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ย 14.6 ล้านคนยังมีทั้งหมด20ล้านคนยังไม่ไปพิสูจน์ครับที่สตง.ตรวจสอบว่า เราอยากรู้เป็นอย่างไร เราจะเห็นว่าความยากจนได้พุ่งขยายไป อันนี้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ชาติคือสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้กับคสช.ให้กับรัฐราชการให้กับคนที่เป็นพวกพ้องก็คือการได้สัมปทาน ท่านประธานที่เคารพครับพวกเราที่อยู่ในที่นี้ เราไม่สามารถช่วยตนเองได้ระดับหนึ่ง เพราะเราต้องกินภาษีจากประชาชน เราจึงไม่มีความรู้สึกว่าเราเดือดร้อน เมื่อเช้าผมออกแต่เช้าจะไปเยี่ยมคนที่ถูกยิงเพราะเส้นทางผ่านเพลินไม่ได้เยี่ยมเพราะต้องเข้า ผ่าตัดทราบว่าเที่ยงจะเสร็จโดยยิงจากกระสุนจริงก็ถามว่าเป็นใครเป็นนักศึกษา ต้องการจะมาหาอนาคตที่ดี เขาเดินทางมาขณะที่เรานั่งในห้องแอร์ผมมีความรู้สึกเจ็บปวดครับ ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากประเทศแต่ต้องการจะเอาอนาคตที่ดีให้กับประเทศ อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องใหญ่มากต้องขอบคุณทางภาคประชาชน วันนี้ความยุติธรรมเนี่ย เราจะมีกฎหมายที่ดีอย่างไรก็ตาม แต่ความยุติธรรม กฎหมายที่ดีต้องอยู่กับคนบังคับใช้กฎหมาย ที่ดี ท่านประธานที่เคารพครับรัฐธรรมนูญมาตรา373เนี่ย องค์กรอิสระ ที่เกิดขึ้นมาและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะอยู่หรือไปอยู่ที่กฎหมายลูก ท่านประธานทราบหรือไม่ว่า องค์กรอิสระที่เป็นกกต.เนี่ย ได้ set zero เพราะบอกเป็นปลาสองน้ำ เนื่องจากอาจจะทำให้ 30,000 ไม่ชนะ 70,000 ก็ได้ จึงต้องโละไปเลย คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยโละไปท่านประธานก็ไปเป็นกรรมการวันนี้ยังไม่มีเลย เพราะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย ในอดีตเนี่ยไม่เป็นโฆษกของรัฐบาลเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ในรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย อาจจะเป็นโฆษกของรัฐบาลได้ อีกประการหนึ่ง ที่เห็นว่า สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญผมขอเวลาอีก1 นาทีนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้อยู่ต่อกับปปช.แล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่ผมกราบเรียนว่า อยู่บางคนอยู่ถึง12 ปีนะแล้วขยายอายุจาก70เป็น75แล้วที่สำคัญ มีการตัดสินบางอย่างทำตัวเป็นรัฐธรรมนูญแล้วเรื่องที่ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่อง ที่จะตัดสินท่านนายกรัฐมนตรีที่ไปอยู่บ้านหลวงเดิมเป็นบ้านพักหลวงตอนหลังแก้เป็นบ้านรับรอง ทั้งที่อยู่บ้านหลังเดิมตลอดผมก็เห็นด้วยกับของคณะประชาชนในรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วผมก็ยังจะกราบวิงวอนว่าวันนี้การตัดสินใจเราไม่กี่นาที บางทีเราอาจจะเป็นการทำร้ายประเทศ การสร้างสันติภาพ ไม่ใช่คือการแพ้ชนะ คือทำอย่างไรจะให้ประเทศเดินไปข้างหน้าครับขอบพระคุณมากครับ